สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถูกกล่าวหาขับรถหรู สิบ ล้าน ทิดไพรวัลย์ฟาดกลับชาวเน็ต หลังถูกกล่าวหาขับรถ MG หรูคันละ สิบ ล้าน ทิดไพรวัลย์หรืออดีตพระมหาไพรวัลย์ อดีตพศชื่อดังแห่งโลกออนไลน์ ฟาดกลับชาวเน็ต หลังถูกกล่าวหาขับรถ MG หรูคันละ สิบ ล้าน จากกรณีที่ทิดไพรวัลย์หรืออดีตพระมหาไพรวัลย์หรืออดีตพศชื่อดังในโลกออนไลน์ ได้มีการไลฟ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ไพรวัลย์วรรณบุตร เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นคลิปที่เจ้าตัวกำลังหัดขับรถครั้งแรกในชีวิต โดยมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก งานนี้ทิดไพรวัลย์ยังโพสต์แคปชั่นแซวตัวเองด้วยว่า ไม่เสาร์นี้ก็เสาร์หน้า ผมว่าไม่รอด แต่ล่าสุดเรื่องดังกล่าวกลับกลายเป็นดราม่าขึ้นมา เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่ง ได้มีการแคปภาพขณะที่ทิดไพรวัลย์กำลังหัดขับรถไปโพสต์ข้อความโดยระบุว่า เรื่องนี้ต้องตรวจสอบและชี้แจงด้วย พระมหาไพรวัลย์ขับรถหรูยุโรปชื่อ MG คันเป็น สิบ ล้าน พาพระมหาสมปองซิ่ง ไม่สมแก่สมณสารูป คำถามคือ รถแพงขนาดนี้ ถ้าไม่ยักยอกเงินตั้งแต่เป็นพระ เพิ่งสึกออกมาจะรวยขนาดนี้เชียวหรือ วอนสำนักพุทธตรวจสอบ ไพรวัลย์วรรณบุตรออกมาชี้แจงหน่อยท่าน สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ทั้งนี้ทิดไพรวัลย์ได้มีการโพสต์โต้ตอบถึงชาวเน็ตรายดังกล่าวที่กล่าวหาตนเองอาทิ เพิ่งรู้ว่า MG บ้านพี่พรชัยคันละ สิบ ล้านนะครับเนี่ย พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คนพวกนี้เขากินอะไรเป็นอาหารคะ แบบเม็ดหรือแบบกระป๋อง ทำไมชีวิตฉันถึงหนีไม่พ้นสิ่งมีชีวิตประเภทนี้สักทีนะ ใครที่ขโมยสมองพี่พรชัยไป รบกวนเอาไปคืนพี่เขาด้วยนะคะ ขับซิ่งเท่ากับหัดขับและเหยียบ หกสิบ นะคะ พี่พรเป็นต้น นอกจากนี้นายวันอยู่บำรุง สสพรรคเพื่อไทย ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ให้ฟ้องไปเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ